สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูอารยาพิมพ์ดีหรือว่าครูเจมส์ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงแรกในภาคเรียนที่สอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้คุณครูให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ท่องสูตรคูณแม่สองไปพร้อมกับครูเจมส์ก่อนเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาท่องสูตรคูณแม่สองไปพร้อมกันเลย สูตรคูณแม่สองพร้อม สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด สอง สิบ เป็นยี่สิบ สอง สิบเอ็ด เป็นยี่สิบสอง สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นป .หก ของคุณครูจะต้องท่องแม่สูตรคูณได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะเป็นชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะสามารถบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมได้นั่นเอง รูปสามเหลี่ยมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีมุมทั้งหมดสามมุมนะคะ มุมที่หนึ่ง สอง สาม มุมที่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ จากรูปสามเหลี่ยมที่ครูจำนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิด จะเห็นว่า เส้นทุกเส้นนะคะจะมาจดกัน มีสามด้านและสามมุม การกำหนดชื่อของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่หรือว่าพยัญชนะไทยก็ได้นะคะกำกับอยู่ที่จุดยอดมุมของแต่ละมุม แล้วเราก็จะเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะ โดยเริ่มที่จุดยอดมุมจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ แล้วอ่านเรียงตัว ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ อ่านเรียงตัวนะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยม จากที่นักเรียนเนี่ยจะมานั่งเขียนรอเรือสระอู ปอปานะคะ เราจะใช้เป็นรูปสามเหลี่ยมแทนไปได้เลย แล้วตามด้วยชื่อหรือว่าตัวอักษรทั้งสามตัวนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่ครูเจมนำมาให้ดูตอนนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไรใครสามารถตอบได้บ้าง ถ้าครูเจมนะคะ เริ่มจากจุด A สามเหลี่ยมรูปนี้จะมีชื่อว่าสามเหลี่ยม A B C หรืออ่านทวนเข็มนาฬิกา ก็คือสามเหลี่ยม A C B นั่นเอง สัญลักษณ์แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือวาดรูปสามเหลี่ยมลงไปนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนได้สองชื่อเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี หรือสามเหลี่ยม เอ ซี บี หรือสามเหลี่ยม ซี บี เอ ซี เอ บี ถ้าใครเอาจุด B ก่อนก็จะเป็นสามเหลี่ยม บี เอ ซี สามเหลี่ยม บี ซี เอ แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ดูที่จุดยอดจุดที่เราเริ่มต้นเป็นหลักนั่นเอง ตัวอย่างตัวที่สองนะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้มีชื่อว่าอะไรใครสามารถตอบคุณครูได้บ้างคะ เราอาจจะเริ่มจากจุดกก็ได้ คอก็ได้ หรือว่าขอก็ได้นะคะ แล้วอ่านเรียงลำดับตัวอักษรไป รูปสามเหลี่ยมกขค เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยกขค ถ้าเราเอาจุดกก่อนนะคะ กขคก็ได้ หรือกคขก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราเอาจุดขขึ้นก่อนนะคะ อาจจะเป็นขกคก็ได้ หรือว่าขคกก็ได้เหมือนกัน รูปสามเหลี่ยมขกค เขียนแทนด้วยวาดรูปสามเหลี่ยมลงไป แล้วก็ตามด้วยขกค นี่คือชื่อของรูปสามเหลี่ยม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาฝึกจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมกัน โดยที่เรานะคะจะดูจากขนาดของมุมนั่นเอง ถ้าเราเกิด ถ้าเราจะจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมตามขนาดของมุมนะคะ จะจำแนกได้สามชนิดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ชนิดแรกนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม มุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นมุมฉากนะคะ จะตั้งตรงมีขนาด เก้าสิบ องศา แต่ถ้าเป็นมุมแหลมนะคะ จะเล็กกว่ามุมฉากลงมานะคะ มีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศานั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกๆมุมเป็นมุมแหลม เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ ชนิดที่สองนะคะ ชนิดต่อไป ถ้าเกิดว่ารูปสามเหลี่ยมของเรามีหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก มุมฉากก็คือจะมีหนึ่งมุมที่ตั้งฉากกันนะคะ เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ตัวอย่างเช่นแบบนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ จะเป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ แสดงการตั้งฉากกันนะคะ แบบนี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง จะมีเส้นตรงสองเส้นนะคะที่ตั้งฉากกันตั้งตรง เก้าสิบ องศา ต่อไปชนิดที่สามชนิดสุดท้ายนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านหนึ่งมุม เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้าน มุมป้านนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่า เก้าสิบ องศา ถ้ามุมแหลมเล็กกว่า เก้าสิบ ถ้า เก้าสิบ องศาจะตั้งตรงนะคะ แต่มุมป้านใหญ่กว่า เก้าสิบ ก็กางออกไปนะคะ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ามีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมรูปนั้นมีชื่อว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็ได้เวลาที่นักเรียนจะลงมือทำแบบฝึกกันแล้วค่ะ แบบฝึกของครูไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาจำแนกรูปสามเหลี่ยมตามชนิดของมุมกันค่ะ มีทั้งหมดสามชนิดด้วยกัน หน้าตาแบบฝึกของคุณครูนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ชนิดของรูปสามเหลี่ยม คุณครูมีมาให้ทั้งหมดเก้ารูปด้วยกัน ให้นักเรียนนำไปเขียนนะคะ เวลาที่เราเขียนเขียนเป็นชื่อ แทนรูปสามเหลี่ยมด้วยการวาดรูปและตามด้วยชื่อทั้งสามตัวอักษรนะคะ ไม่ยากเลย ให้นำสามเหลี่ยมทั้งเก้ารูปนี้นะคะ ไปจำแนกในใบงาน ใบถัดไปนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามเหลี่ยมรูปใดบ้างนะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ถ้าสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือมุมทุกมุมก็คือมุมทั้งสามมุมจะเป็นมุมแหลม มุมแหลมมีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา ข้อที่สอง สามเหลี่ยมใดบ้างเป็นมุมฉาก จะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก ตัวอย่างที่ครูเจมยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราจะเขียนสามเหลี่ยม แทนลงไปแบบนี้ แล้วตามด้วยชื่อของรูปสามเหลี่ยมก็คือ ซี ที เอ รูปแรกนะคะครูเจม ยกตัวอย่างมาให้แล้วเรียบร้อย ต่อไปชนิดที่สามนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเอง สามเหลี่ยมมุมป้านก็จะมีมุมหนึ่งมุมที่มีลักษณะเป็นมุมป้าน มุมป้านก็คือถ้าเกิดว่าเรากางแขนออกไปนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนตรวจทานความถูกต้อง ระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ้าเกิดที่บ้านใครมีกรรไกร มีกาวนะคะ นักเรียนสามารถตัดแล้วติดได้เลย แต่ถ้าเกิดที่บ้านใครไม่มีอุปกรณ์นะคะ นักเรียนสามารถส่งชิ้นงานเป็นแผ่นแบบนี้กลับคืนมาให้คุณครูก็ได้ ขอเน้นย้ำในเรื่องของความถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อย ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปของคุณครูแล้วลงมือทำแบบฝึกได้เลยค่ะ ขอให้นักเรียนมีความตั้งใจนะคะ ในการฝึกทำใบกิจกรรมของคุณครู เพราะว่าไม่ยากเลยมีแค่เก้าภาพเองนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันสรุปบทเรียนในวันนี้กันนะคะ สำหรับการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยม เราสามารถแยกได้สามชนิดด้วยกันตามขนาดของมุมใช่ไหมคะ ชนิดที่หนึ่งคือรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม มุมทุกมุมจะเป็นมุมแหลมหมดเลย เราเรียกรูปสามเหลี่ยมรูปนั้นว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนั่นเอง มุมแหลมจะมีขนาดน้อยกว่ามุมฉากหรือว่าน้อยกว่า เก้าสิบ องศานั่นเอง ต่อไปรูปสามเหลี่ยมชนิดที่สองนะคะ เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จะมีมุมหนึ่งมุมนะคะที่ตั้งตรงเป็นมุมฉากนะคะ มีขนาด เก้าสิบ องศา เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปชนิดสุดท้ายนะคะ คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน จะมีมุมหนึ่งมุมนะคะ ที่เป็นมุมป้าน มุมป้านจะมีลักษณะกางออกไปใหญ่กว่ามุมฉาก ใหญ่กว่ามุมแหลมนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เลย สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของคุณครูนะคะ จะสามารถจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมทั้งสามชนิดได้อย่างถูกต้อง แล้วชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูจะมีเรื่องอะไรมาให้นักเรียนได้เรียนกัน เรามาติดตามกัน สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ